บอกแล้วว่าพร้อมแล้วที่เราจะน้อมนำบูชาพระรัตนตรัย กราบพระรับศีล นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างล่างนะครับก็ขึ้นมาข้างบนศาลา นะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้ว นะครับที่จะ ได้ทำพิธีการอย่างที่เราตั้งใจเอาไว้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันธรรมสวนะก็คือ เป็นวันพระนั่นเอง นะครับวันนี้ก็มีมาตรการพระทหารด้วยการทำบุญทักษิณานุปาทาน ให้ด้วย นะครับแต่ ตอนกล่าวคำถวาย พระป่านะครับก็จะต้องเป็นสองขั้นตอนนั่นแหละครับเพราะว่ามันเยอะถ้าจะลงกันเลยทีเดียวมาก นะครับเอาเป็นว่าพระทหารกับมาตรการพระทหารก่อน นะครับอันนี้คือเราก็ ฉันบิณฑบาตเสร็จหรือ ฉันพระทหารเสร็จเราก็กล่าวคำถวายนะครับ ครับเราจะเข้าถึงพระพุทธประดุจองค์พระสัมมา ผู้นำพาเวไนยให้พ้นทุกข์ประสบสุขทุกอย่างชี้ทางนำเราจะไหว้พระธรรมคือคำสอนเหมือนแสงสว่างชี้ทางให้เห็นถูกและผิด นำชีวิตให้สุขสดใส เราจะไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงศีลสิ้นราคินผู้ทรงศีลนั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ผุดของพระศาสดา ขอน้อมนำพาพระรัตนตรัยทั้งสามขอเทิดชูไว้ให้สูงกว่าเหนือเสียง กายวาจาใจนั้นให้มีความดี ความอบอ้อมอารีพร้อมเพรียงกัน ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมแล้วขอเชิญกล่าวคำนอบน้อมถึงพระนโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาพระรัตนตรัยว่าตามอิมินา สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
ปูเชมะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
ขอเชิญกราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็เชิญกล่าวคำว่ารัตนาศีลห้าพร้อมกัน สาธุมะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังปันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณั คัจฉามิ
ตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันต
สาธุ
ิ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันต
สิาธุ
ตัสมาธิรังวิโสทะเย
อามะพันเต ต่อไปก็จะได้กล่าวคำน้อมนำถวายทาน ตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บูชาข้าวพระพุทธทานอิมัง สุภพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง โอทกังวรัง พุทธัสสะ โอเชมา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อิมานิมยังหันเต ภัตตานิ มาตกาภัตตานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ มาตกาภัตตานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา ยาตกานัง กาลกตานัง เทวตานัง เปตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานัง โห ตุ สาธุ ครับขอเชิญกราบพร้อมกันครั้งหนึ่งอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับก็เชิญเจ้าภาพนะผู้ที่เป็นเจ้าภาพทำบุญทักษิณานุปทาน แต่จะประเคนอาหาร นะครับแต่พระคุณเจ้าก็ลงไปได้เลยนะครับแต่เอาผู้ชายผู้ชายของเราในส่วนใหญ่นะครับก็ ช่วยกันจะเล่นอยู่ นะครับนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง